จิปโป้อยู่ไหนอะ ขอคลิปก่อน ปลาอะไรอะ ช่อนเหรอ รีบ โอ้ ไอช่อน
ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห ตาย
โอ้ปลาช่อน
สั่นหมดแล้วกู
กูสั่นเลย โคตรปลาช่อน โคตรปลาช่อน
โอเคนะ
โอ้โหดูตัวครับผมนานๆได้เจอทีครับไอ้นี้ ดูตัวมันก่อน โคตรปลาช่อน ดูแขนดูแขน ดูแทกับแขนผมนะ เดี๋ยวดูแขนผม เท่าขาเลยครับ มี 3 2 กว่า เกือบ3มาฐาน
Goal!